ชีวิตรักวัยรุ่นชุลมุน โจ้เป็นหนุ่มมาดนักเลงและสักเต็มตัว ช่วงเรียนมัธยมมีแฟนชื่อวินนี่ เป็นสาวซ่าแต่งตัวเก่ง ช่วงเย็นวันหนึ่งโจ้กับวินนี่ได้เจอคู่อริโรงเรียนอื่น เป็นชายสองคนเข้ามารุมชกต่อยโจ้ วินนี่ได้หยิบไม้แถวนั้นเข้ามาช่วยตีจนคู่อริวิ่งหนีไป โจ้จึงประทับใจและรู้สึกรักวินนี่มากที่วินนี่ไม่ทิ้งโจ้ เมื่อเรียนจบชั้นมัธยมทั้งคู่ก็มาอยู่กินด้วยกันที่บ้านพ่อแม่ของโจ้ ชีวิตรักวัยรุ่นชุลมุนผ่านไป 5 ปี ทั้งคู่ก็มีลูกสาวและลูกชาย โจ้กับวินนี่ขายเสื้อผ้ามือสองตามตลาดนัด แต่รายได้ทั้งคู่ไม่พอกับค่าใช้จ่าย วินนี่จึงไปทำงานโรงงาน และขอไปอยู่บ้านพ่อแม่ของวินนี่ ซึ่งอยู่ใกล้กับโรงงาน ต่อมาวินนี่ก็มีผู้ชายมาชอบ โจ้ทราบเรื่องก็มาตามง้อขอคืนดีกับวินนี่ เพื่อให้วินนี่กลับมารักกันเหมือนเดิม แต่วินนี่ก็บอกเลิกกับโจ้ โจ้ร้องไห้เสียใจหนักมาก ไม่คิดว่าวินนี่จะมาทิ้งโจ้ ผ่านไป2 ปี โจ้ก็มีผู้หญิงคนใหม่ และพ่อแม่ของโจ้หรือปู่กับย่าต้องมารับภาระเลี้ยงหลานสองคน